สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเราทำให้เขารู้สึกยังไง อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่หน่อยนะคะ เรานะคะคุณคุณเขาเนี่ย ทำให้เขาคนนั้น รู้สึกยังไง ขอเป็นพลังงานส่วนใหญ่ คุณวางตัวดีอะค่ะ คุณวางตัวเหมาะสม มีความรู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะนอกใจเลยนะ ความรู้สึกคือเกรงใจ เกรงใจแต่ไม่ใช่กลัว เคารพ คุณเชื่อใจคุณ มีอะไรก็อยากจะแบ่งเบาช่วยเหลือนะ ทำให้เขาแบบ อยากจะมั่นคง หรือถ้าเกิดว่าเคยมั่นคงมาแล้วก็จะรักษา ความดีงามความมั่นคงนี้ให้กับคุณ เป็นพลังงานของผู้ที่ รู้จักกัน คบกันอยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกันก็ได้นะถ้าเป็นคนรักก็ เขาเคยให้สัญญาอะไรไว้อะเขารักษาสัญญานั้น เขาซื่อสัตย์และภักดีต่อคุณอะ แต่มันมาจากการวางตัวของคุณด้วยนะ คือคุณไม่ใช่คนที่ปล่อยตัวปล่อยใจ เหมือนคุณก็ ฝึก เอ่อเหมือนปรับนิสัยตัวเองปรับความประพฤติการกระทำตัวเองเช่นกันเหมือนต่างคนต่างปรับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ อืมปรับปรุงหรือว่าดัดแปลงนิสัยตัวเองจะบอกว่าดัดนิสัยก็ได้นะบางทีถ้าเมื่อก่อนค่อนข้างดื้อมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดื้อพองามๆ <laughs> ซนพองามๆเอาเป็นว่าถูกอกถูกใจเขาเลยแหละนะ เป็นพลังงานที่กลมกล่อมนะคะลงตัวจังเลยโอ้เดวิลออกมาเลยเนี่ย ทั้งรักทั้งหลง แต่ก็ไม่ใช่หลงลักษณะแบบหน้ามืดตามัว crazy เนาะ อ่ะแบบพองามๆ crazy บอกงามๆ อะไรให้ได้ก็ให้ อะไรที่สละได้ก็สละ อย่างเช่นเวลานะคะ เอาแบบที่เห็นง่ายๆ พาไปนู่นหน่อย ไปนี่หน่อย บางทีเขาก็อาจจะยุ่งอยู่ในห้องของเขานะ ทำงาน ห้องทำงาน อ่านหนังสือหรือค้นคว้าอะไรอยู่ อ่ะขอเวลาสัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวพาไปนานไหม อย่างเงี้ย อ่านหนึ่งชั่วโมงไปกลับ โอเค เขาให้เวลาเขาได้เตรียมตัวได้เคลียร์งาน ก็ไปกัน ไปแล้วก็อาจจะมีแบบ เอ่อ จับไม้จับมือกันเดินบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่รักคุณ <laughs> คุณทำ คุณไปทำให้เขารู้สึกยังไง รู้สึกดี รู้สึกรักแม้ เดี๋ยวดูไพ่ทาโร่อีกด้วยนะ อืม รู้สึกแบบภาวนาคิดถึงอธิษฐานขอให้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้กันไปนานๆนะคะ มีอะไรเข้ามาในชีวิตก็ขอให้ได้แก้ไขแก้ปัญหานะคะ ได้อยู่แบบนี้ไปนานๆ ที่สุดเท่าที่จะนานได้ ได้ทำกุศลด้วยกันนะคะ ได้อยู่ได้ทำได้สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะ นี่ คุณไปทำให้เขารู้สึก เอ้ย เป้าหมายมันมีไว้พุ่งชนนะ ทำให้เขารู้สึกทะยาน พุ่งทะยานในเป้าหมาย เห็นเป้าหมายชัดเจน อืม แล้วก็ไม่กลัวที่จะไปคว้าด้วย อืม คว้าเป้าหมาย เมื่อก่อนอาจจะยังแบบยืนยืนรออยู่ รอแรงบันดาลใจ ไอ้มีพลังงานเหมือนตัวคุณไปเป็นแรงผลักดัน ให้เขาได้ก้าวไปสู่เป้าหมาย พลังงานที่คุณมีผลต่อเขา คือบางทีก็เหมือนเพื่อนสนิทมากเลยนะ อืม เพื่อนสนิทแต่ว่ามีความเกรงใจกัน เหมือนยิ่งรัก ยิ่งเคารพ ยิ่งเกรงใจนะคะ เหมือนแบบประมาณว่าถ้าเรารักและเคารพเกรงใจเพื่อนกัลยาณมิตรอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่า เอ่อ ยิ่ง ยิ่งดูแลความสัมพันธ์ได้นานกว่าคนที่เวลาสนิทแล้วอยากเปิดตู้เย็นก็เปิดอะไรเงี้ย มันจะ มันจะ มันสนิทมากในชั่วขณะหนึ่ง แต่ว่าเวลาที่เป็นตัวของตัวเองเกินไปนะ มันจะทำให้คนอื่น คนหนึ่งรู้สึกอึดอัดนะคะ พลังงานนี้จะรู้สึกอึดอัด พลังงานคนอื่นอาจจะโอเคนะ แบบเพื่อนมาบ้านแล้วสบายๆเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าพลังงานแบบนี้ไอมีความรู้สึกว่าตัวของเขาเองน่าจะเป็นคนที่มี มี มีการวางตัวมีอะไรที่ เอ่อ ขอแบบมีระยะห่าง แต่ แต่ แต่ว่า ไม่ไม่ใช่แบบ ไม่สนิท มีระยะห่างที่เขาชอบในพื้นที่นี้คือ บางทีเขาอาจจะมีอะไรทำที่ต้องใช้ความคิดต้องใช้ความเงียบสงบ นะคะ วุ่นวายอะไรเงี้ยน่าจะไม่เหมาะกับเขาดังนั้นพลังงานของคุณมาเนี่ยเหมือนพลังงานที่แบบเคารพและให้เกียรติกันเนี่ยพอดีเลยนะคะ เป็นพลังงานที่แบบพอดิบพอดี เหมือนคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรสนิทมากหรือว่าห่างเหินมากอะ แต่รู้ใจนะคะ รู้ใจ ไอพูดผิดขออภัย โอเคมันต้องการนั่นแหละความสนิทมาก ที่ ที่รักษาระยะห่างก็เพราะว่าสนิทมากนั่นแหละเออไอขอใช้คำนี้ละกันนะคะเขาชอบที่จะสนิทสนมกับคุณแต่การที่เรารักษาระยะห่างหรือว่ารู้ใจเขาเนี่ย มันทำให้เขาชอบมากเห็นไหมรักมากอืมแล้วก็ให้เขาได้มีเวลาได้เอยประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นั่นนะมีเวลาส่วนตัวมีเวลาร้องเพลงบ้างแต่คุณไม่ร้องก็ไม่เป็นไรขอให้เขาได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ยคนรู้ใจเออรู้ใจว่าเขาชอบแบบนี้นะคะ ชอบสินะ เอาหัวใจควักหัวใจออกมานะคะ รอไว้ให้อยู่เนี่ย หรือไม่ก็ตัวคุณเองได้ใจเขาไปแล้ว คนคนนี้จะพูดหรือไม่พูดก็ตาม อาจจะปากแข็งนะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่ให้ดูการกระทำ ว่าเขาซื่อสัตย์ต่อคุณไหมถ้าเขาซื่อสัตย์ต่อคุณนั่นแหละแปลว่า มีใจให้แปลว่ารักแปลว่า ชีวิตนี้คือฉันขอแบบอยู่กับเธอเนี่ยแหละ ไม่งั้นฉันไม่เสียเวลาตัวตน ที่จะ มา คลุกคลีกับเธอหรือว่ามาสนิทสนมกับเธอ คนคนนี้เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามาก อ่าความสัจจะความจงรักภักดีเป็นสิ่งที่มีค่าต่อชีวิตเขามากถ้าเขาได้ให้ สิ่งสิ่งนี้ความจงรักภักดีต่อใครแล้วนั่นแปลว่ารักอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ยอมเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีอะไรให้ใครง่ายๆหรอกนะ ไม่ว่าใครก็ตามแหละไม่อยากจะเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรี แต่เพราะ เพราะคนที่เขารักอ่ะเขาถึงแบบเหมือนยอมขอคุกเข่าขอแต่งงานอะไรอย่างงี้ก็ได้อ่ะบางคนอ่ะอืม จะเป็นแบบนั้นหรืออยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้ที่น่าเคารพมากเกรงกลัวน่าเกรงใจนะคะ แต่สำหรับตัวคุณเองเขายอมเป็นแมวน้อยนะ แม้จะมี power แค่ไหนแต่สำหรับตัวคุณเนี่ยเขาจะเป็นแมวน้อยนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกมั่นคงนะคะในจิตใจมีความแข็งแกร่งมีความมั่นใจว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยคุณไป confirm ให้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน มันดีมันดีแล้วมันเหมาะมันควรแล้วคือมันเป็นตัวของตัวเองได้แล้วอะไม่ไม่ดิบเกินไปนะคะ ไม่อ่อนเกินไปไม่ห้าวเกินไป สบายสบาย มั่นใจในการกระทำ อืม อืมขออีกใบหนึ่ง โดยตัวของเขาเองเขาก็รู้นะว่าเขาเป็นคนที่มี power แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ power ที่แบบมันมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นในด้านของชีวิตประจำวันกับผู้อื่นหรือต่อตัวคุณก็ตาม มันทำให้เขาไปโฟกัสว่า แต่ละอย่างแต่ละหน้าที่ที่เราต้องทำเนี่ย วัตถุประสงค์มันคืออะไรเราควรใช้ บางทีพลังงานไม่จำเป็นต้อง over acting เกินไปนะคะ เหมือนคุณไปช่วยดึงหรือว่าช่วยผลักนะคะให้เขาได้ ได้เดินไปในเส้นทางอย่างสง่างามด้วย เช็คตัวเองเช็คตัวเขาเองนะคะ อืม ไอมีความรู้สึกว่าแรงดึงดูดนะ แรงดึงดูดกันและกัน แล้วก็เอ่อ เขาน่าจะเป็นคนที่ มีมุมส่วนตัวและรักสงบจริงๆด้วยแต่เขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ มีเหมือน sixth sense ด้วยนะคะดังนั้นการที่ไม่ได้ คุยกันบ่อยไม่ได้พบเจอกันบ่อย คนคนนี้ให้รู้ไว้เลยว่า ยังไงก็จงรักภักดีไม่ได้ มีการที่จะต้องไปมองคนอื่นแน่นอนแม้แต่สายตานะลับหลังคุณเขาก็ไม่มองใคร ดังนั้นนะมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณด้วยแหละไอมีความรู้สึกว่าตัวคุณก็ต้องวางตัวดีแล้วเป็นคนที่เอ่อ มี มีพลัง สัญชาตญาณอะที่ที่รับรู้ได้เช่นกันเขาน่าจะรู้ว่าคุณน่าจะมีตรงนี้ด้วย แล้วมันทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถ ที่จะไป ค้นหาจากคนอื่นได้อะมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันแล้วคนอื่นไม่มีคุณมีความพิเศษ ไพ่ทาโร่มาแล้ว เราทำให้เขาคนนั้นรู้สึกยังไง คุณมีมนต์ขลังด้วยนะมีความลึกลับแบบมีมนต์ขลังอะไรบางอย่างด้วย เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยต้องไปได้อีกนาน และเขาก็จะพยายามฟูมฟักดูแลใส่ใจ ไม่ใช่ปล่อยให้คุณ ปรบมือข้างเดียวอะ่ะ เขาจะช่วยด้วยนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพลันนี่ แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่าบางที เอ๊น้อยใจนะคะบางที น้อยใจเรื่องอะไรช่วงนี้หรือเปล่า อ่า รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย อืม หรือตัวของคุณเองก็ตามนะคะ มีงานหนักหรือเปล่าช่วงนี้งานเยอะไม่ได้มีเวลาใส่ใจกันหรือเปล่า ภาระนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าด้วยเพราะภาระของเขา ความ เป็นคนที่เคยดูแลใส่ใจกันมาตลอด โดยตัวของเขาเองอะ เขาจะพยายามใส่ใจคุณมาโดยตลอด แต่เขาจะรู้สึกนอย ถ้าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ เขาจะรู้สึกนอยในตัวเอง โดยที่คุณไม่ได้ไปโทษไปบ่นไปอะไรนะ บางทีถ้างานล้นมืออย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาดูแลคุณเลย เขาจะรู้สึกนอยเอง ก็ทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอง เออ หนึ่งในยุทธจักร หนึ่งในยุทธภพเลยนะคะ คำชมนะคะ ผลงานของเขาที่แสดงออกมา คำชมจากปากคนอื่น เขายังทำให้เขาไม่มั่นใจเท่ากับคุณชมนะคะ การดูแลของคุณนะ ดูแล take care ที่มาจากคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีนะ รู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นมากขึ้น ตั้งใจมากขึ้น active มากขึ้น เมื่อก่อนก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่พอ คุณไป จุดไฟให้นะ โอ้ สว่างไสวดูมีพลังด้วยนะ power ก็มาเลย แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ คุม คุม power ตัวเองได้นะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป เอาพอดีพองาม เขาอยากเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในตัวของคุณนะ คุณดูมีเสน่ห์ มีอะไรที่น่าเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลย อืม สิ่งที่เขารู้สึกเสียดายอาจจะเป็นเพราะว่าถ้างานเยอะเขาไม่ได้มีเวลาให้กับคุณ อืม เสียดายเวลาอย่างเงี้ย กอดเก็บ โอ้ ห่วงนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยกันเนี่ย รู้สึกแบบอยากจะติดต่อนะคะ สัญญาณอาจจะไม่ดี หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่แบบเป็นธรรมชาติที่ เออ จริงๆก็ไม่มีสัญญาณแล้วอย่างเงี้ย อืม รู้สึกอยากติดต่อเนี่ย รอเวลานะ รอเวลาได้เจอกัน บางคนเนี่ยรอเวลาแต่งงานเลยนะคุณ มีความเชื่ออย่างนั้นเลย อ่ะ ร่วมหัว ร่วมหอลงโลงเลยอะค่ะ ตอนนี้ อืม The The Death แล้วขึ้นมาสี่ไม้ Justice คือมันไม่ใช่ The Death แบบ เดท ไปนานๆนะ จะเป็นแค่แบบรอเวลากลับบ้าน รอเวลา เอ่อ เจอกันเสาร์อาทิตย์ รอเวลาเดี๋ยวทานข้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงก็เจอนะคะ อืม รู้สึกอยากจะให้ ให้อะไรที่แบบความยุติธรรม ให้ความเป็นธรรมกับ กับคุณ อยากจะจดทะเบียนด้วย อยากจะแต่งงาน อยากจะ เจอนะคะ นั่นมากกว่ารักแล้วแหละนะคะ คือมัน รู้สึกแบบอยากใกล้ชิด อยากผูกพัน อยากที่จะพาไปดูหนังไปทานข้าว อะไรสารพัดเลย มันเป็นข่าวดีนะคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่เราไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ